อาหารเบา
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่เวียงเวียงจันทร์นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือแถวสำหรับรอเข้าเติมน้ำมัน ไอ้ผมผมลงไปรอด้านล่างได้ปะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปขอบคุณครับ นี่นะครับ ตอนนี้มีรถ ทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับตุ๊กๆแล้วก็รถ กระบะนะครับ ที่มาเข้าแถวรอเติมน้ำมันนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก จะให้ดูความยาวของแถวนะครับ อันนี้เป็นแถวของมอเตอร์ไซค์กับตุ๊กๆรถเล็กนะครับ แล้วก็แถวของรถ กระบะนะครับ รถเก๋งนะครับ อีกแถวหนึ่งนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ ก็คือ หนึ่งช่องจราจรเนี่ย ถูกกันเอาไว้นะครับ เนี่ยเขาเขาเอากลวยเอาเชือกฟางมากั้นเอาไว้นะครับ แบ่งเป็นช่องสำหรับแถวรอเข้าเติมน้ำมันนะครับ ที่ปั๊มน้ำมันของเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าที่คนขับรถตุ๊กๆเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการเข้าเติมน้ำมันนะครับ มีอยู่สองหัวจ่ายนะครับ ก็คือรถเล็กมอเตอร์ไซค์กับตุ๊กๆอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นรถ ใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับ อ่าหลายคนก็เอา เนี่ยครับ กระติกนะครับเป็นภาชนะเอามา ใส่น้ำมันเพราะว่าน้ำมันหายากนะครับเดี๋ยวนี้ วันนี้ก็คือวันที่สิบเอ่อสิบแปดมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยแถวยังไม่ขยับเลยนะครับ บางคนเอาแกลลอนมาด้วยนะอยู่หน้ารถเห็นไหม เห็นอยู่ไหมอยู่ในตะกร้าหน้ารถมีแกลลอนมาด้วยนะครับ โทษนะครับน้องคนลาวหรือเปล่าครับ
แม่นแล้ว
อันนี้คือปกติไหมนี่ต่อแถวเขาเติมน้ำมันนี่
อ่า แต่กี้บ่ได้เป็น แต่ว่าหาก็เป็นตอนนี้ <chuckles>
อ่าก็เป็นใช่ไหม
น้ำมันมันขาดแต่ว่า
แล้วแล้วแล้วน้ำมันขึ้นราคาน้ำมันขึ้นไหมครับ
ขึ้น
ขึ้นด้วย
โดย
แล้วก็ขาดด้วย
โดย <chuckles>
โอ้
แต่ว่าอันนี้ซอฟต์ ๆ แล้ว เพราะว่าเรามาใส่ อั่น สองสามมื้อหลังหั้นนะ สองสามวันก่อนนั้น
อ๋อ
ต่อแถวแต่พู้น <chuckles>
อ่านี่น้องเขาบอก
พู้น
ก่อนสองสามวันที่แล้วนี่ต่อแถวไปนู่นไม่รู้ยาวขนาดไหนแหละแต่น้องเขาบอกยาวนะอันนี้ก็ดีขึ้นนิดนึง
แม่น
ตามสถานการณ์เนาะ
วันเสาร์วันอาทิตย์คนลาวไปเที่ยวเดะ
เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยววันนี้วัน
วันเสาร์
เสาร์อ๋อ เขา เขาแบบว่า ห้ามเอาแกลลอนมาเติมไหม หรือว่าเอามาเติมก็ได้
แล้วแต่ปั๊ม
แล้วแต่ปั๊มใช่ไหม
แม่น
บาง บางทีเขาอาจจะจำกัดใช่ไหมว่าเติมได้เฉพาะกี่ลิตร กี่ลิตร อะไรอย่างเงี้ย
แม่น
ก็นะครับ พอดีอยู่ที่เมืองไทยก็เห็นข่าวเนาะว่าพี่น้องเราก็กำลังขาดแคลนน้ำมันนะครับ นี่มาเจอเหตุการณ์อยู่ที่กรุงเวียงจันทร์นะครับ พอดีพี่กำลังจะไปที่ธาตุหลวง แล้วเขามาแวะเติมน้ำมัน เนี่ย เนี่ยคันเนี้ย ตุ๊กๆคันเนี้ย ก็เลย <chuckles> ถ่ายคลิป โอ้โฮ ดูบรรยากาศนะครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นมันได้ทีละคัน เข้าใจอะ แต่ละคนก็รีบ ทั้งรีบด้วย ทั้งแบบอยากได้ด้วยใช่ไหม มันมีโอกาสที่จะหมดไหม?
มี ๆ เพราะว่าเพิ่นจำกัด
ประมาณสักสมมติว่าบ่ายสามสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหมดใช่ไหม?
บ่แบบสมมุติ อ่า ปั๊มนี้เนาะ เพิ่นให้หมื่นลิตร
ครับ
ถ้ารถมาใส่ฮอดหมื่นลิตรก็คือหมดเลย
หมดเลย
แม่น
อ๋อ ก็ต้องไปปั๊มอื่น
แม่น
ก็ต้องซอกหาไปจนกว่าจะได้
แม่น
อ๋อ พอดีไป ไปวังเวียงมาแล้วก็จะเช่ามอเตอร์ไซค์ที่ ที่โรงแรม เขาก็บอกว่าเช่ามอเตอร์ไซค์ได้แต่ไม่มีน้ำมันให้ ผมก็บอก อ้าว <laughs> แล้วผมจะไปยังไง คนลาวยังหาน้ำมันไม่ได้เลย บอก
แม่น
เออ ก็โอเคนะ เก็บเป็นบรรยากาศให้ดูนะครับ เอ๊ะ พี่ถามหน่อย ไอ้ตรงป้ายรถเมล์เนี่ย มันไม่ค่อยมีรถเมล์วิ่งผ่านใช่ไหมครับ?
แม่น แต่กี้หลายเดะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็น
อืม พอดีเมื่อกี้นั่งรอรถเมล์จะไปธาตุหลวง ไม่ ไม่เห็นผ่านสักคันเลย ก็เลยต้องเนี่ย นั่งรถตุ๊กๆมา
เจ้าเอาเท่าใด
เพราะว่า เขาให้พี่บอกว่าเอาเท่าไหร่ พี่อะดูราคารถเมล์มันแค่ เจ็ดพันไหม เจ็ดพันเท่าไหร่อย่างเงี้ย หมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาบอกว่าเขาเอาสามหมื่น
อืม
แพงไหม?
ก็บ่แพง น้ำมันมันก็ลิตรหนึ่งซาวพันละ
อาบ่แพงนะ
เพราะว่ารถเมล์หั้นเขาเจ้าน่าจะปรับปรุงอยู่ เพราะว่าน้ำมันขึ้น
ก็ไม่เป็นไร ก็
เงินบาทมาเที่ยวลาวสองพันนี่คุ้มอยู่ <laughs> สองพันก็ได้ล้านหนึ่ง
อา อาช่วงนี้ ช่วงนี้ดี คันละ ห้าแสน ใช่ครับ คันละห้าแสน
แม่น
สองคันนะได้ล้านหนึ่ง
แต่ว่าลาวไปไทยนี่ยากหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเงินเงินกีบอ่อนค่า
<chuckles> อุ๊ยๆ ๆ ๆชน ชน รถใหญ่นะเมื่อกี้ อ้าว มันล้มเหรอ รถมอไซค์เบียดหรือเปล่า อ๋อ ล้อ ล้อหน้า ล้อหน้าของรถ ล้อหน้าของรถเหยียบ ต้องถอยก่อนนะ เออ ถอยก่อน นี่คือความ อ่า อาจจะไม่ถึงกับโกลาหลนะ แต่เขาเรียกว่าเป็น เป็น เป็นเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ได้เป็นปกติใช่ไหมครับ นานๆเกิดขึ้นทีเนาะ
แม่น
ที่รถจะต้องมารอคิวเติมน้ำมันนะ ปกติถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติเราก็วิ่งมาที่ปั๊มก็เติมได้เลย แล้วก็ไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือต้องจอดรอนิดนึงนะครับ ด้วยสถานการณ์น้ำมัน อาจจะน้ำมันขาดแคลนนะช่วงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับผมที่สถานีน้ำมันนะครับ กรุงเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับ ก็ตอนนี้มีรถต่อแถวรอเข้าเติมน้ำมันอยู่นะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ หก นาทีแล้ว รถตุ๊กๆก็ยังไม่ได้เติมนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะรออีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ผมจะปิดคลิปไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปด้วยนะครับผม อย่าลืมติดตามคลิปอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ